อ่ะสวัสดีนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กบลุยเดียวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมมาอยู่ที่นครนายกนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาหาผลงานกระสูบนะครับ ช่วงนี้ก็ เห็นหายๆนะครับ ไม่ได้ทำคลิปก็คือ ไม่ใช่ผมไม่ได้ตกปลานะ <laughs> ผมตกนะครับ ผมก็ตกพวกปลาช่อนอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่า มันก็ไม่ค่อยได้ตัวครับ ปลาช่อนนี้ผมก็ไม่ค่อยถนัดนะครับ ฟุกได้บ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เอามาทำคลิปนะครับ แต่ว่า ก็ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้ <laughs> สำหรับปลาช่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาที่นครนายกมาตอนเช้าเลยนะครับ ตอนนี้ก็6 โมงกว่าจะ7 โมงแล้วแหละ นะครับ ก็จะมาตก กระสูบนะครับ ชุดในวันนี้ผมจะเป็นคัน4ท่อนนะครับ เวท2.6 ปอนด์นะครับไอ้คันนี้หักไปแล้วนะครับ เนี่ย <laughs> ก็เพราะการตกปลาช่อนนี่แหละครับ เนี่ยหักไปแล้วนะ ก็เลย เอาที่ท็อปมาต่อนะครับ มันก็เลยสั้นลงนะครับ มันก็จะดูแปลกๆหน่อยนะ หักไปแล้วนะ รอกเลยเป็นรอกเดว่าลูเวียสครับเบอร์ 2,000 ครับสาย PE 0.8 นะครับ ช็อคหน้านี่เป็น N นะ น่าจะประมาณ 10 ปอนด์นะครับ เหยื่อที่ใช้ ก็จะเป็น popper ก่อนเลยนะครับ เปิดหัวนะครับ สำหรับหมาย มันเป็นน้ำไหลแบบนี้เป็นฝายอะ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวลองดูกัน <coughs> มาวันนี้ก็น้ำน้อยนะครับ น้ำน้อยมันก็จะเป็น ไหลเป็นแก่งๆไหลเป็นทางน้ำอย่างเงี้ย มันก็จะ ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ เดี๋ยว ลื่นเปล่า อ่ะลองดูเลย popper ก่อนเลย กระสูบตอนนี้ก็ ผมก็ไม่ค่อย ตกก็ไม่ค่อยได้ตัวนะครับ เพราะว่า แห้วซะบ่อยนะครับ เพราะว่ามัน หมายที่ผมเคยไปแต่ละหมายนี่มันก็ส่วนใหญ่ก็จะโดนปิดหมดแล้ว นะครับ ด้านบนเนี่ยนะครับ หมายหน้าเขื่อนนี้ไม่มีตัวแล้วนะครับ ก็เลยต้องหาหมายใหม่ครับมาตรงนี้ดู ครับ ขึ้นบนเลย ลอง popper ดูตอนเช้า ตรงนี้มันไม่รู้ว่ามันมีตัวหรือเปล่าครับผมก็ มาก็ผมก็ยังไม่เคยได้สักที มาครั้งสองครั้งก็แหละนะครับ นี่ก็มาตอนเช้าเลยนะครับ <coughs> จริงๆจะมาตั้งแต่เมื่อวานแหละนะครับ ตื่นไม่ไหวนะครับเมื่อวานเนี่ย ตื่นไม่ไหว ก็เลยมาวันนี้ แทน นี่วันศุกร์นะครับ วันนี้ก็ปล่อยน้ำน้อยนะครับ ก็หมายด้านบนนี่ก็น้ำมันก็จะไหลน้อยหน่อยนะ ผมมาลอง ดูกันนะวันนี้จะได้ผลงานหรือเปล่า ลองนั้นเลยดีกว่านี่มีท่อนะ โอกาสสูงมากที่จะโดนตัวนะ อ่ะเดี๋ยวใช้เป็นเหยื่อนี้ดูนะครับริวกิ 45S นะ มันขึ้นอยู่ไกลๆอ่ะ อันนี้ก็ลองใช้ไมโครสปูนครับตี <coughs> ตามช่องสาหร่ายนะ แต่ไม่รู้ว่าปลามันซุ่มอยู่ตรงไหนด้วย ไม่รู้ว่าฝูงปลามันอยู่ตรงไหนกัน ไอ้ปลาพวกนี้มันอยู่เป็นฝูง เดินไปไกลๆเลย ตรงนี้มันลื่นหรือเปล่าไม่รู้ แต่มันเริ่มแห้งแล้ว น้ำไม่ลึกเลย ประมาณ หน้าแข้งหัวเข่า เดิน แค่ไม่อยากรู้ว่าตรงนี้น้ำมันลึกไหม เวลาที่ว่าน้ำมันไม่เปิด เดี๋ยวลึกเดี๋ยวตื้น หมายมันสวยอะแต่ปลาอยู่ไหน มันน่าจะซุ่มอยู่ตรงนั้นอะใต้ต้นไม้นี่แหละ มีนี่มันต้องลุมมากัดเลยนะเนี่ย เงียบเลย อู้โดนแล้ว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  โดนแล้วโอ้แม่งติดสาหร่าย โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วโอ้ยแม่งเอ้ยตัวแค่นี้ <laughs> อันนี้ใช้เป็นเหยื่อไมโครสปูนนะครับ นี่ครับ 2.5 กรัมนะครับ อากาศช่วงนี้ร้อนนะครับร้อนมาก แต่ว่าผมก็ไม่ได้ชอบนอนแอร์นะผมก็ทุกวันนี้ผมก็นอนพัดลมนะครับ นอนแอร์มันรู้สึกไงไม่รู้อะ มันชื้นๆไงผมไม่ค่อยชอบ ก็นอนเปิดพัดลมเนี่ย มีตัวเดียวเหรอวะ น้ำตื้น หลังตอไม้น่าสนใจนะลองดูนะ เหมือนว่าติดปลาแล้วนะ แต่มันพาไปติดสาหร่ายอะ ตรงนี้ไม่รู้น้ำลึก ลูกปลายังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ติดแน่นมาก โอ้ตรงนี้น้ำเริ่มลึกว่ะ โอ้ลึกเนี่ย นี่ปลา <laughs> โถ่เอ้ย สายใหญ่ขึ้นมาหน่อย <coughs> นี่ครับ <laughs> ได้แล้ว ตัวสวยเลยทองใสสวยขึ้นมาหน่อย เกี่ยวคาง เนี่ยปล่อย ไป <coughs> ชอบบรรยากาศอะ ถึงไม่ได้ปลาก็นะ แต่ว่าโอ้โหบรรยากาศแม่ง สุดยอดจริงๆอะ เหมือนแบบมาชาร์จแบตอะนะครับ มาชาร์จแบตให้กับร่างกายอะแล้วก็ เราก็ ไปสู้ ไปทำงานกันต่อ <laughs> นะครับ เดี๋ยวลอง ขี่รถสำรวจหมายแถวนี้ดูนะ ไม่รู้ว่ามันจะมีแก่ง อะไรอีกหรือเปล่า นี่ก็ขี่มาได้หน่อยนึง เจอแก่ง แต่เดี๋ยวหาทางลงก่อน มันลงทางไหนวะเนี่ย แต่เหมือนมีคนมาอยู่นะ มันเป็นแบบ เป็นรอยเท้าคน ไปลองดูกัน เดี๋ยวหมวกใหม่ อุ้ย อุ้ยขึ้นมากัดเลย แต่ผมดูแล้วมันน่าจะกัดสายผมอะ อุ้ยเอ้ยหลุด กัดไม่ติด ไปเลย ไม่รู้ตัวใหญ่หรือเปล่า เฮ้ยมีกัดทีเดียวเอง <coughs> กัดทีเดียวแล้วก็ไปเลยนะไม่ได้ตัวด้วยแต่ดูแล้วไซส์น่าจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ ตัวที่กัด มาลองหมายนี้ดู ก็ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ ตรงนี้มีน้ำไหลนิดนึงนะครับเดี๋ยวมาลองดู ไม่รู้ว่ามีตัวรอเลย เงียบเลยครับไม่ได้ตัวเลย นี่มีน้าเขามาตกเลย เนี่ยใหม่สวยมากเลยไม่มีตัวเลย ตรงนู้นกำลังปรับปรุงพื้นที่ใหม่ ตรงนั้นน่ะแต่ก่อนเป็นป่าครับ นี่ก็ใช้ popper เดิน เอาโคตรดังเลย นี่ตรงนั้นน่ะน่ามีมากเลย นั่นน่ะขึ้นอยู่ อ่ะนะครับมาอีกหมายหนึ่ง หมายนี้ ประตูน้ำ นี่มุมนี้ ครั้งที่แล้วที่มาก็ได้ตัวตรงนี้นะ เมื่อกี้มันขึ้นมากัดตูมเลยครับมันกัดไม่โดนนะ เดี๋ยวลองทีนะ ตรงนี้น่าจะเป็นน้ำลึก ว่าแล้วทำไมไม่มีตัวนะครับนี่ ข่ายครับ <laughs> ข่าย นี่ไงขึงข่ายไว้อยู่ตรงนี้ ลุยขึ้นมา มีทางเดินครับ มีหนามด้วยครับ ลงมาแล้ว ลองดู ขึ้นมาได้ละ โอ้โหกว่าจะขึ้นมาได้หนามเพียบเลย <laughs> แล้วก็ไม่ได้อะไรด้วย ไปเดี๋ยวไปหมายสุดท้ายกัน นะครับพอละ <laughs> โอ้โห ตรงนี้มันก็จะมีแก่งนี้ น้ำน้อยมากนะครับ หมายนี้ก็ไม่ได้มานานแล้วเห็น เขาทำคลิป เอาเรือลงนี้ นะครับก็เดี๋ยวมาลองดูกัน นะ เอา แล้วโดนแล้ว โดนแล้วแม่งอยู่ตรงแก่งเฮ้ยมีตัวนึงด้วย มีตัวตามมาครับ โอ้โหมันอยู่ตรงแก่งเนี่ยครับ เอาแล้ว ไซส์สวยนะ ไซส์เบิ้มขึ้นมาหน่อยนะ นี่ครับ ไปปล่อยครับ หลุดละ ปล่อย หมายนี้ครับ ได้แต้มครับ มีตัวเล็กมีตัวเล็ก ก็เดินมานะครับเผื่อแบบจะเจอแก่งอะไรเนี่ยใกล้ๆนะไม่มีครับ อยู่ไกล ไม่ไปดีกว่าเหนื่อย <laughs> แต่มันเดินไปได้อยู่นะ แต่ว่าไม่ไปดีกว่า ไปพอแล้วนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็ได้ไปกี่ตัววะ2 ตัวนะครับได้ไป2 ตัว3 ตัว เล็กๆนะครับ ไปเดี๋ยวกลับแล้วนะ นี่เดินมาในเขตวัดเลยเนี่ย โอเคครับก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปผมจนถึงตอนนี้นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ